สวัสดีครับ ผม Aod Smart นะครับ วันนี้ผมมากับเจ้าตัว BB กันตัวใหม่ของผมนะครับ ซึ่งเพิ่งได้มาเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะรู้จากคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ว่ากล่องมันเป็น กล่องสีดำนะครับ ผิดกับเมื่อก่อนกล่องมันจะเป็นสีน้ำตาลกล่องกระดาษเพลนๆนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ เป็นล็อตใหม่ล่าสุดที่ผมเพิ่งได้มานะครับ โอเค ซึ่งมันเป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ S3 นะครับอันนี้ป้ายเหลืองๆอย่างนี้นะครับ มันจะเป็น Gen 4 นะครับ แล้วก็ ดูรุ่นกันนะครับ ว่าผม ได้รุ่นอะไรมา E&C 603 นั่นเองนะครับ
มัดจำมาแล้ว
มัดจำแล้วด้วยนะครับ เพราะตัวนี้ผมจองมานะครับ แล้วค่อย ไปเอาทีหลังนะครับ โอเค E&C 603 นั่นก็คือ MK18 MOD1 นั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะมันเป็น S3 S3 อ่ะ มันเป็น Gen 4 จริงๆ มันไม่ได้เป็น Gen 4 100% นะครับ ผมเรียกมันว่า Gen 3 ครึ่งแล้วกันนะครับ มันยังไม่ถึง Gen 4 เพราะว่าตัว Gen 4 จริงๆมันเป็นตัวท็อป แต่ตัวนี้มันยังไม่ท็อปพอนะครับ คือมันเป็นรองท็อปนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ารองท็อปยังไง แล้วหน้าตาล็อตใหม่ล่าสุดมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมรอคอย E&C 603 เนี่ย ตัวรางสีดำนะครับ MK18 รางสีดำมานาน ส่วนใหญ่มันจะเข้ามาแบบสี two-tone ครับ ซึ่งรางหน้ามันสีมันยังไม่ได้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจใช้สีดำดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเปิดกล่องกันเลย โอเคครับ เปิดกล่องมา สิ่งที่เราจะเจอนะครับของ E&C กล่องสีดำล็อตใหม่ล่าสุดนะครับ แมนนวลเขาจะทำมาดีมากนะครับ คู่มือนะครับ มันจะเป็นเล่มเลยครับ ไม่ใช่กระดาษแผ่นเดียวเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ แล้วก็บอกวิธีการใช้งาน การดูแลรักษานะครับ แล้วก็การป้องกันอะไรต่างๆครับ เมนูเป็นภาษาจีนขอโทษนะครับ เมนูเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ นี่ หน้าปกก็เป็นตัวคลาสสิกนะครับ M4A1 นะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้มาอย่างหนึ่งนั่นก็คือโปสเตอร์นี่ โปสเตอร์ปืนสวยๆอย่างนี้นะครับ นี่ มันเป็นการตลาดของเขานะครับ ซึ่งเราก็เอามาชมดูเผื่ออยากได้ตัวไหนอีกนะครับ ก็ ดูกันได้นะครับ สวยมากครับแต่ละตัวของ E&C โอเค 2 อย่างแล้วครับที่มีในกล่อง แล้วก็แถมโฟมมาให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นโฟมที่ติด กันกระแทกนะครับ โอเค อ่ะออกไปก่อนนะครับ มีโปสเตอร์ มี manual แล้วนะครับ แล้วก็โอ้โหสำคัญมากนะครับ อันนี้ครับก็คือ ไม่ใช่ <laughs> เอาอันนี้มันเป็น
กันชื้น
กันชื้นนะครับ โอเค เรามาดูพระเอกของเราตัวปืนจริงจังกันเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้แกะกล่องมามันจะไม่เหมือนสมัยก่อนที่จะแถมแบตเตอรี่แถมนู่นแถมนี่แถมนั่นเลยครับ มันมีแค่2อย่างก็คือเจ้าตัวปืน แล้วก็ magazine แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวผมแกะตัวปืนออกมาเลยนะครับเอา magazine ออกมาก่อน magazine เป็นแม็กเหล็กนะครับ แม็กเหล็ก300นัดนะครับ แล้วตัวปืน นี่ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาที่ตัวกล่องนิดนึง ตัวกล่องนอกจากจะบอกชื่อรุ่นด้านข้างแล้วนะครับ603 ตรงนี้เนาะ603 บอกชื่อรุ่นแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็น จะมีการติดมาให้สำหรับล็อตที่ขายในไทยเป็นภาษาไทยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสำคัญเลยนะครับ มันจะบอกว่าเป็น S3 แล้วก็บอกอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ บอกระบบภายในว่าให้อะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเป็น S4 มันจะให้มาเยอะกว่านี้ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองมาดูตัวปืนกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวปืนนะครับก็เป็น MK18 MOD 1 ปกติเลยนะครับ ปกติเลยงานก็เหมือนทุกล็อตทั่วไปนะครับ อาจจะมีเพิ่ม marking เห็นไหมครับ มี marking บนรางตรงนี้นะครับ ให้นะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มันก็เป็นรางปกติ ท้ายเครนปกตินะครับ ทุกอย่างปกตินะครับ แหวนตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นสีเงินเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นสีดำแล้วนะครับ สมจริงมากขึ้นนะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังแบบพับได้นะครับ นี่ โอ้ย แข็งมากนี่อย่างนี้นะครับ ท้ายก็เครน ปรับระดับได้นะครับ ถอดตรงนี้ใส่แบตเตอรี่ได้นะครับ ถ้าแบตเตอรี่เล็กนะครับ หรือไม่ก็ยัดไปในแกนนะครับ ตรงนี้นี่บอกระดับ มีตั้งแต่1ถึง5เลยนะครับ อันนี้นะ ตัวนี้สปริงสามารถถอดทางด้านท้ายนะครับ เป็น QD 1.5 นะครับ ถอดเปลี่ยนสปริงด้านแกนท้ายได้เลยนะครับ แล้วก็ marking ก็เป็นรูปโคนะครับ หรือว่าเป็นรูปม้านี่เองนะครับนี่ แล้วก็มี marking ร่องลึกมา รางก็มีบอกเลข เหมือนรุ่นทั่วไปนะครับ พอล็อกแสงก็ทำบากมาอย่างนี้นะครับ นี่คือคร่าวๆของมันทั้งหมดนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วแหละ ผมไปไวๆแล้วกันนะครับ ปืนก็ปรับได้ 3 ระบบนะครับ safe semi auto ปกตินะครับ แต่สิ่งที่เพื่อนๆจะสังเกตว่าเนี่ยทำไมตรงนี้กับตรงนี้มันเปลี่ยนไปนะครับ เดิมๆมันไม่ใช่แบบนี้นะครับ เดิมๆมันเป็นแบบนี้นะครับนี่ของเดิม อันนี้ผมเปลี่ยนมาจากทางร้านให้เปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่าต้องให้ช่างเปลี่ยนให้นะครับ นี่ผมเปลี่ยน 1 ชิ้นที่เปลี่ยนไป แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งผมก็เปลี่ยนกิ๊บมอเตอร์นะครับ เปลี่ยนจาก ของเดิมสีดำทรงนี้นะครับ เป็นสีทราย แม็กพูนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งภายในที่เปลี่ยนก็เป็นนี่ครับยาง hop ของPDI นะครับนี่3ชิ้นที่ผมเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งเปลี่ยนจากทางร้านนะครับ โอเค ทีนี้ E&C มันมีลูกเล่นนิดนึง ที่มันต้องมีทุกล็อตอยู่แล้วนะครับ ก็คือ นี่ครับ สามารถค้างโบได้นะครับ นี่แล้วก็ตบ โบตรงนี้นะครับตบปุ๊บ ตบตรงนี้นะครับ พอเราตบปั๊บ โบมันก็จะปิดอย่างนี้นะครับ นี่ลูกเล่น ส่วนตัวนี้ที่ผมเปลี่ยนมานะครับ มันมีข้อเสียนิดนึงนะครับ คือ เจ้าตัวคันรังที่เป็นปีกผีเสื้ออย่างนี้ครับ สปริงมันจะแข็งนะครับ ซึ่งเวลาผมดึงปั๊บ ผมดึง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยอย่างนี้ครับ มันจะ ไปไม่สุดนะครับ ผมต้องใช้มือช่วยดันให้สุดนะครับ เพราะสปริงมันแข็งนะครับ ไม่เหมือนที่ติดปืนสปริงมันอ่อนมากครับ ดูตัวนี้นี่แต่ตัวนี้สปริงโคตรแข็งเลยครับ โอเค แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ซีเรียสเราก็ใช้มือช่วยได้ในการดันกลับนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ จากที่ผมได้เปลี่ยนตัวนี้กับตัวนี้ไปแล้วแน่นอนนะครับ อนาคตข้างหน้าผมจะแต่งเป็นสี two-tone นะครับ ก็คือเป็นสีดำทรายนั่นเองนะครับ แต่อันนี้เปลี่ยนคร่าวๆเท่าที่เปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าต้องให้ช่างเปลี่ยนให้นะครับ2ตัวนี้ ในการตั้งตูดมอเตอร์ในการถอดเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอนาคต จะมีการทำคลิปให้ดูครับว่าผมแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ในการทำสี two-tone นะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับ ถ้ายังไม่กดนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ถ้าผมลงคลิป มันจะไม่พลาดนะครับ โอเค เรามาต่อกันเลยที่ระบบภายในนะครับ ระบบภายในที่เขาให้มาใน Gen 4 S3 ตัวนี้นะครับ สิ่งที่ได้นั่นก็คือนี่ครับ hop ที่เป็น hop CNC อลูมิเนียมนะครับ แล้วก็เป็น hop แบบเขาเรียกว่าอะไรครับเป็น hop โพวินนะครับ วงล้อแบบนี้ครับ ปรับ hop ได้ง่ายนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Gen ธรรมดา hop จะเป็นพลาสติกนั่นเองนะครับ โอเคตบโบ๊ะ คืน โอเคนะครับ ทีนี้ระบบภายในที่ Gen 4 S3 ตัวนี้หรือผมเรียกว่า Gen 3 ครึ่งนั่นเองนะครับ มันได้มามันคืออะไรบ้าง นะครับ ที่เขาเขียนไว้ที่กล่องนะครับก็คือสปริงที่ถอดจาก แกนท้ายได้เรียกว่า QD 1.5 นะครับ แล้วก็ มี MOSFET ที่ไม่ได้อยู่ที่แกนท้ายนะครับ แต่ทำการเขาเรียกว่า built in ติด ไว้ที่ gearbox แล้วนะครับทำให้เวลาใส่แบตเตอรี่เนี่ยไม่ต้องเกะกะนะครับ ก็คือใส่ได้ง่ายเลยนะครับ ไม่มีแฟลตมาให้แบบกวนใจนะครับ body ก็เป็น body เหล็ก gearbox เป็น gearbox อัปเกรด CNC นะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับตัว Gen 2 Gen 3 นั่นแหละครับ ทั่วไป ซึ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาก็ที่ผมได้กล่าวมาตอนแรกนะครับ ซึ่งนอกนั้นก็เหมือน Gen 2 Gen 3 เลยครับ พวกระบบภายในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกลูกสูบฟันเหล็ก แล้วก็ติด derailleur มาแล้วนะครับ แล้วก็หัวท้ายแบริ่งอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหมือน Gen 2 Gen 3 นะครับ ซึ่งที่ มันอัปเกรดก็อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ Gen 4 ตัวท็อปได้มากกว่าที่ผมกล่าวมา นั่นก็คือได้ท่อรีด ได้ เฟืองที่เป็นชุบแข็ง 18:1 แล้วก็ได้อะไรอีกอ่ะ ได้มอเตอร์ตัว torque นะครับ มันจะได้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อย นั่นก็จะเป็น Gen 4 นะครับ ซึ่งตัวนี้รองท็อปนั่นเองนะครับ โอเค ก็ทั้งหมดทั้งมวลของเจ้าตัว E&C 603 หรือ MK18 Mod 1 ก็มีประมาณนี้ด้วยประการละทั้งปวง โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่แม็กให้ดูนะครับ ปุ๊บ นี่ก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เนี่ย นี่นะครับ นี่เลยสวยงามนะครับ แต่งได้หลากหลายนะครับ มีรางให้รอบด้านนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูตามท้องตลาดกันได้นะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับ ถ้ายังไม่กดแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ เวลาลงคลิปมันจะแจ้งเตือนนะครับ จะได้ชมกัน ลาไปก่อนสวัสดีครับ